ไอ้เหี้ย
เยอะที่สุดแล้วอะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยโดนเฉย
แดกไปยัง
สรุปเด็กตัวเล็ก เหี้ย เดินมาเดินมา เดินมาเลยเดี๋ยวกูติไล่น้ำให้ ถ่ายพี่เป็นหน่อยดิฟ้า
สีนี่ด้วย
สีอะไร
จัดเดียว สีโสดเลย ตอนเนี่ยเพื่อน ส่งแบบนานมากเห็นไหม เยี่ยมจอ
มึงภาวนาให้มันเกี่ยวแค่ก้อนปากอะ ไม่อมอะ
ไหนไหนปลาอยู่ไหนแล้ว เดินมาดิ เททื่
ตามหน้าวะ
ออยู่งั้นอะ
นี่เล่นนานๆนี่ขาดได้นะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูก็อยากอ่านมันไม่เข้ามึงดูดิเนี่ย
เข้าลองฟันนะเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยเกี่ยววะ
หวานหน่อยเพื่อนหวานหน่อย
เอาเบรกใส่เบรกอีกหน่อยนึง
ดึงแน่ละ
ตี้ไว้ไอ้เหี้ย
ก็ไม่น่าเกี่ยวอะ
เฮ้ยมันกูส่งนาน
ลงกระเพาะแล้วมั้ง
มาก ไอ้เหี้ยแอคชั่นช่วยไม่ได้นะต้องถอยเอา
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
3 โลอีกแล้ว
โอ้เหี้ย โอ้โห
3 โลป่ะโต๊ะโอ้ยน้อยจะเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ดำปี
ไอสัตว์
วันนี้กูเป็นเหี้ยอะไรปลาใหญ่
หมอ
ยังไม่หมดมีก๊อกนึง
เป็นเหี้ยอะไรปลาใหญ่พวกนี้
ก็ดีแล้วเฮีย
แบกกูก็ดีแล้วไอ้เหี้ยกูได้แต่เก่า ยังไม่เคยได้หมอเลยไอ้สัตว์
มึงได้นู่นไงวันนี้ดังไงตวง
กูได้ทั้งหมอทั้งพยาบาล
โอ้ไอ้เหี้ย
อย่ารู้
ไอ้ปลาห่านั้นไม่นับดิ
ตัวบ้านนี้ก็ได้ตัว
กูได้ผู้เยาว์อะเอา
เฮ้ย
กูได้คุกแล้วบอกว่า
เฮียทำไมกูได้ที่7อะทำไมอะ
กูแจ้งตำรวจไอ้สัตว์
โต๊ะมันไม่ไปนู่นนะเพื่อน
มันกลับไปแล้ว
เสียงฟัง ไอ้ยี่ที่กูเยอะอัดเขาไม่ได้นะกูต้องถอยอ่ะ2 โลป่ะ
ป่า
ทีเดียวนะโต๊ะทีเดียวนะโต๊ะขอทีเดียวเด้อ
หมดแล้วล่ะ
โอ้ย
ขอทีเดียวเพื่อนหวานเจี๊ยบสับ
โอ้ยใหญ่กว่ามะพร้าวอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาก็ปากนอกไอ้สัตว์
อุ้ยน้อยอีกแล้วเหรอ
โอ้ติดปากนอกเลย
ไอ้เหี้ยกูต้องถ่ายสักรูปแบบกูว่า
เหี้ย
บอกแล้วภาวนาให้มันเข้าแค่ปากนอกไอ้เหี้ยมันเกินละ
กูต้องสักรูปแบบเพื่อนถ้าวันนี้รวยมาก
พอช็อกแค่ 20เองอะเร็ว
หนีบแม่ออกมาดิอย่าเพิ่งกดเยอะดิ
เดี๋ยวเพิ่งปลด ถ่ายรูปก่อน
ไม่ใช่
เขี่ย
เพื่อน
กูจะเคลียร์
เหี้ยวันนี้กูเป็นเหี้ยกับสายเหี้ยนี่เนี่ย
เชี่ย
โอ้
หัวกู
ขอโทษ
อีตัวแพ้เลยสัตว์
จับท้องดิจับท้องดิจับท้อง
จับท้องโชว์ดิ
เฮียกูจะโชว์คัน